بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه المنتجبين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการอัลฮักถอดรหัสสัจธรรมในวันนี้ ทางรายการจะขอนำเสนอ การวิเคราะห์สถานการณ์โลก ซึ่งในปัจจุบันนั้นเหตุการณ์ของโลกอิสลามได้ดำเนิน ไปอย่างมากมายมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นข่าว นะครับอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่ง ขบวนการ isis ซึ่งเป็นขบวนการที่เป็นข่าวมาหลายเดือนแล้วแล้วก็ผู้ฟังท่านผู้ชม นักการเมืองนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็ติดตามว่าขบวนการนี้จะไปยังไง นะครับ วันนี้จะขอนำเอามาเรื่องนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากท่านผู้ชมที่ต้องการจะทราบเรื่องนี้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเบื้องหน้าเบื้องลึก เป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็ขอต้อนรับท่าน อาจารย์อรุณเด่นยิ่งโยชน์นะครับซึ่งมาเป็นวิทยากรในการพูดคุยกับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์อรุณ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านอาจารย์อรุณครับ ในฐานะที่ท่านนี่ติดตามเหตุการณ์เรื่องนี้มาโดยตลอดและได้ทำการเล่าถึงที่มาของขบวนการ isis นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรในเทปก่อนๆมาแล้วนะครับและ2
ครับ
เดือนก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ย นะครับมันถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็คงจะไม่นานหรอกจะต้องพบกับจุดจบ นะครับเพราะว่ามีการ วางแผนมีเป้าหมายเพื่อต้องการที่จะทำลายล้างชื่อเสียงของอิสลามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอยากให้ท่านอาจารย์ได้ ช่วยสรุปสถานการณ์ในปัจจุบันว่าล่าสุดเนี่ย ขบวนการ isis ซึ่งจริงๆเนี่ย เขาก็เรียกกันว่าขบวนการรัฐอิสลามนะครับผมไม่อยากจะใช้ชื่อคำนี้เลย
ครับ
จะขอใช้ทับศัพท์เป็น isis กระบวนการ isis ซึ่งผู้ชมเนี่ยคงจะเข้าใจแล้วล่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ไม่ใช้ว่ากระบวนการตั้งรัฐอิสลาม ที่รัฐอิสลามซึ่งมีพฤติกรรมอย่าง ฆ่าคนผ่านสื่ออย่างเลือดเย็นอย่างฮะลือโหด นะครับในคำสอนอิสลามซึ่งรายการของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์อรุณก็ได้พูดมาโดยตลอดว่านี่ไม่ใช่คำสอนคำสั่งของศาสดาของอิสลามหรือในคำสั่งในของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างแน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นในการพูดคุยวันนี้เราจะใช้ศัพท์แทนเลยว่าขบวนการ isis นะครับปัจจุบันล่าสุดนี่เป็นยังไงครับขอเชิญครับ
ครับ หลังจากที่ขบวนการ isis ได้ปฏิบัติการมาระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับก็จะเห็น ปรากฏความถดถอยเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าเราติดตามข่าวในปัจจุบันก็จะพบว่า ทางกองกำลังของรัฐบาลทั้งอิรักแล้วก็ซีเรียเนี่ยก็ได้ ยึดพื้นที่คืนจะเป็นจำนวนมาก
ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนการปฏิบัติการของกลุ่ม isis เนี่ย
อือฮึ
แทบจะเรียกว่าเกือบจะยึดประเทศอิรักและซีเรียได้
ครับ
นะครับ สาเหตุที่เกิดสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมีปัจจัยอยู่หลายประการทั้งทางด้านผู้ที่ทางฝั่งของ
ครับ
isis เอง
ครับ
และฝั่งของรัฐบาลอิรักแล้วก็ซีเรียนะครับ
ครับผม
ฝั่งของ isis นั้น เราจะเห็นว่าผู้ที่ได้สร้างกลุ่ม isis ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็ได้กำหนดบุคลากรแล้วก็งบประมาณไว้
ครับ
จำนวนหนึ่ง
อืม
ในระยะเวลาที่มีการ กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า จะใช้กำลังคนในจำนวนเท่าไหร่
ครับ
ในกำลังคนจำนวนนี้ใช้ในเวลาเท่านี้เนี่ย
ครับ
พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ปัจจัยต่างๆเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม ครับมีการวางแผนไว้อย่างรัดกุม
อย่างรัดกุมครับทีนี้เมื่อ
ครับผม
การปฏิบัติการไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้ก็คือยืดเยื้อ
อืม ครับ
ทางฝ่ายต่อต้านที่เป็นรัฐบาลอิรักแล้วก็ซีเรียสามารถที่จะตรึงกำลังต่อต้านไว้ได้เป็นระยะเวลานาน
อืม
ฝ่ายผู้ที่จ่ายงบประมาณเข้ามาเนี่ยเมื่อเกินจากเวลาที่กำหนด
ครับ
เกินจากวงงบประมาณที่ได้ตกลงกันไว้เนี่ย
อือฮึ
ก็จะเกิด การถดถอยของการ support
ครับ
เกิดความขัดแย้งในหมู่ของผู้ที่สนับสนุนด้วยกันเองทั้งจากฝ่ายของตะวันตกและฝ่ายของผู้ปกครองมุสลิมบางประเทศ
สนับสนุนครับผม อืม
ที่มีผลประโยชน์โดยตรงต่อการปฏิบัติการครั้งนี้
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้เห็นว่าแม้แต่ขบวนการที่อยู่ในเครือข่ายของขบวนการ isis
อือฮึ
ที่อยู่นอกพื้นที่อิรักและซีเรีย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในโซมาเลียก็คือกลุ่มชบาบ
อืม
ในไนจีเรียก็คือกลุ่มโบโกฮารามก็เกิดการถดถอยแล้วก็ประสบกับความพ่ายแพ้
ครับ
เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ทีนี้สาเหตุที่ ฝ่ายของ isis ประสบความพ่ายแพ้เนี่ยมีปัจจัยหลักที่มาจากทางฝ่ายต่อต้าน
อือฮึ
ก็คือฝ่ายของรัฐบาลอิรักและซีเรียด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าในอิรักนั้น ทางอิหร่านเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านการวางแผนทางยุทธศาสตร์
ครับ
แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับรัฐบาลอิรักนะครับ
อืม
ในซีเรียนั้นกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ของเลบานอน
ครับ
ก็ได้เข้ามาดำเนินการวางแผนทางยุทธศาสตร์และก็ช่วย รบแล้วก็ ขับไล่ขบวนการ isis เนี่ยนะครับออกจากแหล่งเมืองที่พวกเขายึดครองไว้
ครับ อือฮึ
และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือกองกำลังชาวเคิร์ด
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นประชาชนที่อยู่ทั้งในอิรักทั้งในซีเรียเนี่ย
อือฮึ
ก็ได้รวมตัวกันและได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศหลายประเทศ
ครับ
ซึ่งโดย สัญชาตญาณของชาวเคิร์ดเนี่ยก็เป็นนักสู้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับชาวเคิร์ดเนี่ยท่าน พูดกันให้เห็นภาพพจน์ง่ายๆก็เหมือนกับเป็นชาวเขาบ้านเรา
อือฮึ
ซึ่งการใช้ชีวิตอยู่ใน ภูมิประเทศที่ยากลำบากเนี่ยทำให้เขามีความอดทนแล้วก็แข็งแรง
ครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามตอนเหนือภูเขา
นะครับ ทางอยู่ในชายแดนของประเทศตุรกี
อือฮึ
อิรักซีเรียและก็อิหร่าน
ครับ
อยู่ในแถบที่เป็นภูเขา
กระจัดกระจายไปอยู่
ครับ
ครับในภูมิภาคนั้นนะฮะโอเค
ครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนว่าชาวเคิร์ดเนี่ยเป็นใคร
อืม
แล้วก็มีสภาพของการ สมรรถภาพในการรบเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็ให้เรานึกถึงซอลาฮุดดีนอายูบี
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับรบชัยชนะเหนือมีชัยชนะเหมือน
เหนือสงครามครูเสดครับ
เหนือครูเสดนะครับ ซึ่ง ซอลาฮุดดีนก็เป็นชาวเคิร์ดที่มาจากเมืองโมซุล นะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อ๋อครับผม ฮะ
ทีนี้หลังจากที่ขบวนการ isis เนี่ยประสบกับความถดถอยแล้วพ่ายแพ้เนี่ยนะครับแล้วก็
อือฮึ
อาวุธที่กลุ่ม isis ใช้ในยุค ดิจิตอลเนี่ยเพื่อจะเรียกกำลังสนับสนุนเรียกความ
ครับ
สนใจจากชาวโลกโดยเฉพาะ มุสลิมด้วยกันเนี่ยก็คือ
ครับ
เรื่องของมันสื่อออนไลน์ต่างๆโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งพวกเขาหารู้ไหมว่า
อืม
ในขณะที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากสื่อเหล่านี้เนี่ย
อืม
ฝ่ายที่ต่อต้าน
ครับ
ฝ่ายที่ดำเนินการขุดคุยหาข้อมูล ความเป็นมาของกลุ่ม isis เนี่ยก็ได้ใช้ สื่อนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เมื่อสื่อนี้ได้ปรากฏต่อสายตาของชาวโลกไม่เฉพาะชาวมุสลิมนะครับ
อืม ครับ
ก็จะเกิดการเปรียบเทียบแล้วให้เห็นได้ชัดว่า หลักคำสอนที่แท้จริงของอิสลามกับสิ่งที่ isis นำเสนอนั้นน่ะ
อืม ครับ
ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เราชาวโลกนี่ก็สามารถจะเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์ของ isis เนี่ยมันก็คือปรากฏการณ์ของเหตุการณ์ถล่มตึกเวิลด์เทรด
อือฮึ
ในเวอร์ชั่นที่ 2ซึ่งในการถล่มตึกเวิลด์เทรดในครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำลายภาพลักษณ์ของโลกอิสลาม
ครับ
ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีแล้วผลที่ตามมาก็คือการเกิดการบุกอัฟกานิสถาน
ครับ
การบุกอิรักในเวลาต่อมา
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเราก็เห็นว่า กองทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ติดหล่มอยู่ในอัฟกานิสถานยังไม่สามารถจะถอนตัวออกมาได้
ครับ
แล้วก็ในอิรักก็เห็นว่าหลังจากโค่นซัดดัมแล้วรัฐบาลใหม่ของอิรักเนี่ยก็ได้ดำเนินการที่จะดำเนินการปกครองของตัวเองเนี่ย
อืม
โดยอิสระ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปใกล้ชิดกับทางสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าโดยหลักความเชื่อของสำนักคิดทางศาสนาอิสลามเนี่ย
อือฮึ
ทั้งสองประเทศนี้ก็อยู่ในสำนักคิดเดียวกัน
ครับ
นอกจากนี้แล้วตัวอย่างที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือว่าซีเรีย
อืม
ที่เราบอกว่ามีการกล่าวหาว่าบาชาร์อัลอาซัดนั้น เป็นทรราช
ครับ
เป็นผู้ปกครองที่กดขี่จะต้องถูกโค่นล้มลงมาโค่นล้มนะครับตอนนี้ถ้าเราไปดูประเทศซีเรียเนี่ย
อ่าฮะ
เกือบทั้งประเทศเนี่ยก็คือซากปรักหักพัง
ครับ
ถ้าหากว่าประชาชนไม่ได้สนับสนุนบาชาร์อัลอาซัดจริงๆเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้ไม่ใช่ว่ากลุ่ม isis จะเป็นคนโค่นบาชาร์อัลอาซัด
ครับ
จะเป็นประชาชนชาวซีเรียที่ตกอยู่ในภาวะเรียกว่า ทุกข์ยากที่สุดในชีวิตทั้งทางด้านชีวิตทรัพย์สิน
อืม ครับ
แล้วก็การดำรงชีพเนี่ยพวกเขาก็ยังสนับสนุนการปกครองของบาชาร์อัลอาซัดเพราะเขารู้ดีว่า
ครับ
ถ้าหากนำบุคคลอื่นที่ไม่ใช่บาชาร์อัลอาซัดมาปกครองนั้นจะยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าการปกครองของบาชาร์อัลอาซัด
อืม หนักเข้าไปอีก ครับผม อืม
ครับนี่ก็ภาพรวมของ สถานการณ์ของ isis ล่าสุดใน
ครับ ครับที่เท่าที่อาจารย์อรุณสรุปมาณตอนนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่า
อิรักและก็ซีเรีย ครับ
กระบวนการ isis เนี่ยนะครับ ถดถอยด้วยกับปัจจัยทางด้านของฝั่งตัวเอง
ครับ
และในขณะเดียวกันฝ่ายต่อต้านซึ่งได้แก่รัฐบาล อิรักก็ดีรัฐบาล
ซีเรียครับ
ซีเรียก็ดีเนี่ยก็ใช้ยุทธศาสตร์ที่แหลมคมขึ้น
ครับ
นะครับบีบเข้ามานะครับจึงทำให้การปฏิบัติการของพวกเขานั้นเริ่มที่จะเห็น
ครับ
นะครับว่าความพ่ายแพ้เนี่ยเข้ามาแล้วและผู้คนด้วยกับ ในสายตาของคนที่มีความเป็นธรรมวิเคราะห์สถานการณ์แล้วเอ๊ะ พวกนี้มันทำการเนี่ยแน่นอนโลกรับไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะหลักคำสอนจริงๆที่อาจารย์บอกว่าสื่อก็ใช้ชี้แจงว่าคำสอนอิสลามที่แท้จริงไม่ได้โหดเหี้ยมไม่ได้กระทำอย่างที่พวกเขากระทำอยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วมาใช้ชื่ออ้างว่านี่คือ รัฐอิสลามที่ต้องการจะปฏิวัติไปสู่จุดนั้น
ครับ
นะครับซึ่งโลกเองโลกมุสลิมเองนะครับคนที่รักความเป็นธรรมทั่วโลกเขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในประเด็นต่อไปซึ่งอยากจะถามอาจารย์นะครับว่าเมื่อเหตุการณ์ ของขบวนการ isis เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเครือข่ายที่สนับสนุนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาได้วางยุทธศาสตร์ใหม่หรือไม่หรือว่าเบี่ยงเบนยังไงนะฮะ มีไหมครับ
คืออันนี้เรา อาจจะพูดในภาพรวมก่อนว่า
ครับ
เขาหมายมั่นปั้นมือว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะโค่นล้ม
ครับ
รัฐบาลหรือผู้ปกครองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับ พวกเขา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตะวันตกหรือฝ่ายตรงข้าม ที่มีแนวความคิดทางด้านการปกครองประเทศแล้วก็ในเรื่องของการ ตีความทางด้านศาสนาเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
ก็คือหมายความว่า เราจะเห็นว่าเขามักจะเขาจะให้ข้อหา
อืม
รัฐบาลของประชาชนเนี่ยว่าเป็นรัฐบาลชีอะห์
ครับ
ซึ่งโดยความจริงแล้วเราก็ปฏิเสธมาตลอดแล้วก็ความเป็นจริงก็ปรากฏอยู่ว่าจริงๆแล้ว
ครับ
การปกครองของประชาชนแล้วก็ตัวประชาชนเองไม่ใช่ชีอะห์
อืม ใช่
แต่ว่าเขาเป็น โดยตัวของประชาชนนั้นเป็นอาลวี
ครับ
แล้วก็อาลวีนั้นไม่ได้มีแนวความคิดอุดมการณ์ทางศาสนา
อืม
มากมายนักแต่ว่าจะมี หลัก มีอุดมการณ์ทางด้านการเมืองเป็นหลัก
ครับ
นะครับ
ไม่ได้เข้มข้นทางคำสอนทางศาสนา
ทางด้านศาสนานะครับแล้วก็ ซีเรียนั้นเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอันนี้ก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับซีเรียนั้นประกอบด้วยมุสลิมที่ทั้ง
อืม
หลายมัซฮับด้วยกัน
อืม
มีคริสเตียนหลาย 10%
ครับ
นะครับแล้วก็มี ผู้ที่ไม่ใช่นับผู้ที่ไม่นับศาสนาอิสลาม
อืม
ก็อีกจำนวนมาก
ครับ
นะครับดังนั้นสังคมซีเรียไม่ได้เป็นสังคมที่เป็นสังคมมุสลิมบริสุทธิ์
อืม
การปกครองเนี่ยต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีการ อลุ่มอล่วยซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับซึ่งจะใช้หลักการทางด้านศาสนาของอิสลามอย่างชัดเจนโดยตรงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้
อืม ครับ
ก็ต้องหาผู้ปกครองที่สามารถจะหลอมละลาย
อืม
ประชาชนชาวซีเรียไว้ด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่ง การที่จะเอา คนซีเรียไว้ด้วยกันได้เนี่ยก็คือเอาความเป็นซีเรียไว้ด้วยกัน
อืมครับ
พวกเขาคือซีเรียเหมือนกับตัวอย่างเหมือนประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
การที่จะรักษาประเทศไทยให้มีเอกภาพได้ก็คือเอาความเป็นคนไทยด้วยกันเป็นหลัก
ครับ
ส่วนคนไทยนั้นจะนับถือศาสนาอะไรบ้างเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแล้วก็เราต้องมีความ
ครับ
อดทนซึ่งกันและกันนะครับ
ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมความเชื่อต่างกันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
จะต่าง ความเชื่อจะต่างกันก็อยู่ร่วมกันได้ในซีเรียเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืมครับผม
ส่วน อิรักนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าถึงแม้จะมีประชาชนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็เป็นยิวอยู่เนี่ย
อืม
แต่ในเรื่องของความคิดทางศาสนาก็เป็นเรื่องของอิสลามสองนิกายสองมัซฮับ
อืม
แต่ว่าทั้งสองมัซฮับนี้ก็อยู่ร่วมกันมาด้วยความสงบสุข
ครับ
เป็นเวลานาน
อืม
จนกระทั่งว่าทางฝ่ายผู้ที่ ไม่หวังดีต่อโลกอิสลามไม่ว่าจะเป็นมุสลิมด้วยกันเองหรือว่า มหาอำนาจตะวันตกเนี่ยก็ใช้ความแตกต่างทางด้านนิกายทางศาสนาอิสลามเนี่ยมาเป็นประเด็นจุดความขัดแย้ง
ครับ
ทีนี้เมื่อปฏิบัติการของ isis เนี่ยไม่สำเร็จ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์หินรองทองก็คือพวกเขาคิดว่า36
ครับ
ปีของการปฏิวัติอิสลามที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
พวกเขาประเมินไม่ได้ว่ามีความเข้มแข็งขนาดไหน
อืมฮึ
ดังนั้นเมื่อ ปรากฏการณ์การสร้างกลุ่ม isis ขึ้นมาเนี่ยก็
ครับ
แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของ การปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเนี่ย
อืมฮึ
มีความเข้มแข็งมากจนถึงขนาดว่าสามารถที่จะเข้ามา ช่วยเหลือ ต่อต้านและก็ป้องกันประเทศอิรักและซีเรียได้
อืมฮึ
ถึงแม้ว่าซีเรียจะผ่านเครือข่ายของฮิสบุลลอฮ์เนี่ย
ครับ
เราก็ทราบกันดีว่าฮิสบุลลอฮ์นั้นเป็นกองกำลังที่มีความใกล้ชิดกับทางอิหร่านเป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับทีนี้ จากคำถามที่ว่าแล้วจากการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยทางฝ่ายที่ได้สร้างกลุ่ม
อืม
isis ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเพลี่ยงพล้ำแล้วเนี่ย
ผู้สนับสนุนไอซิสครับ
จะทำยังไงต่อ
จะทำยังไงต่อ
นะครับจริงๆแล้วปรากฏการณ์ของ isis เนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป
ครับ
แต่ยุทธศาสตร์ระยะยาวของโลกตะวันตกที่จะปฏิบัติการกับโลกอิสลามเนี่ย
อืมฮึ
หรือ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเขา แล้วก็กลุ่มพันธมิตรที่มีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งที่เป็นมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องหา ยุทธการหรือว่ายุทธวิธีอื่นๆเข้ามาดำเนินการ
อืม
หยุดหรือว่าทำลายความแข็งแกร่งของฝ่ายที่ถูก isis รุกรานอยู่ในขณะนี้
ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าปฏิบัติการของ
ทีนี้
isis เนี่ยมันเป็นเฉพาะกิจ
แล้วครับแล้วก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วก็คือ
ใช่ไหมฮะ ครับ
เรียกว่าอาวุธนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
หมดอายุการใช้งานแล้ว
ครับ
ชาวโลกก็รู้ถึงเส้นสนกลในความเป็นมา
อือฮึ
แม้แต่ มุสลิมบางกลุ่มที่เคยสนับสนุนกลุ่ม isis เนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกภูมิอกภูมิใจว่านี่คือกระบวนการที่จะมาสร้าง
อืม
รัฐ ระบบคอลีฟะห์ระบบคีลาฟะห์ใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็ต่างได้เปลี่ยนแนวความคิดและก็หา เรียกว่าหาทางลงของตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วก็รู้แล้วว่ากลุ่ม
ครับ
isis เนี่ย
อืม
ไม่ใช่แนวความคิดที่ถูกต้องของอิสลาม
ครับ
แล้วก็รู้ดีว่าขืนยังเกาะติดกระแสสนับสนุน isis ต่อไปเนี่ยตัวเองก็จะเกิดความเสียหายด้วย
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นถ้าสรุปตรงนี้ก็คือ กลุ่ม isis นี่ก็จะถูกเฟดทิ้งไปในระยะเวลาไม่นานนัก
ครับ
แต่ว่าสมรภูมิการต่อสู้ในสองฝ่ายเนี่ยยังคุกรุ่นอยู่
ครับ
ที่คุกรุ่นอยู่เนี่ยผมมีตัวอย่างที่ชัดเจนที่จะ
อืม
นำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เราเห็นว่าในขณะนี้เนี่ย อิหร่านเนี่ยมีการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์กับโลกตะวันตก
อืม
เราจะได้ยินคำว่าการเจรจา P5
อืม
นะครับคือ P5 บวก 1ก็คือ
ครับ
P5 เนี่ยหมายความว่าสมาชิก ถาวรของสหประชาชาติ5ชาติ
อืม
รวมกับ1ก็คือเยอรมัน
ครับ
ทั้ง6ประเทศเนี่ยรวมกันแล้วเจรจากับฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นประเทศอิหร่านเพียงประเทศเดียว
ประเทศเดียวอืม
เราจะเห็นว่าประเทศอิหร่านเพียงประเทศเดียวเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดต่อรองแล้วก็เจรจากับมหาอำนาจ เรียกว่าทั้ง 6ชาติเนี่ยก็ถือเป็นมหาอำนาจทั้งหมดของโลกแล้ว
อืม ครับ
อย่างยืดเยื้อยาวนานแล้วก็ยืนหยัดอยู่ในจุดยืนของตนเองโดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว
อืม
แล้วก็ในข่าวในวงการที่เขาติดตามการเจรจาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าทั้ง6ประเทศเนี่ยอยากที่จะบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
แต่ว่า
อืม
ในขณะเดียวกันตัวเองก็อยากจะให้อิหร่านเนี่ยถอยเงื่อนไขของตนเองแต่อิหร่านก็ไม่ยอมถอย
ครับ
ในความไม่ยอมถอยของอิหร่านเนี่ยทั้ง6ประเทศนี้ก็กำลังที่จะยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดที่อิหร่าน
อื
ยืนหยัดอยู่
ม แต่กำลังจะพูดว่าศักยภาพของอิหร่านปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งไอ้ P5 บวก1เนี่ยเป็นมหา
6 ประเทศเป็นมหาอำนาจ
เป็นมหาอำนาจอยู่แล้วเจรจากับประเทศเดียว
ครับ กับอิหร่านประเทศเดียว
นะครับ
มาอย่างยาวนานแล้วก็
ต้องการจะให้เงื่อนไขถอยแต่ไม่ยอมเลยยืนหยัดอยู่ในเงื่อนไขนั้นอยู่
ไม่ยอมถอยยืนหยัด แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับผม
ครับ
ขอฟันธงเลยว่า
อ่า
อิหร่านจะ ได้รับ เรียกว่า เงื่อนไขที่ตัวเองเสนอในการเจรจาทั้งหมดเลย
ครับ
โดยที่ฝ่ายตะวันตกต้องถอยให้กับอิหร่าน
อืมเพราะอะไรฮะ
ทีนี้ ก็เพราะ ว่าสิ่งที่อิหร่านยืนหยัดมาเนี่ยอิหร่านชัดเจนว่าคือข้อกล่าวหาของตะวันตกเนี่ยบอกว่าอิหร่านเนี่ย
อืม
พัฒนา เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่การผลิตอาวุธนิวเคลียร์
อืม
นี่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือ
ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมาในอิหร่านก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
มันพิสูจน์ อืม
ทั้งให้การตรวจสอบทั้ง
ครับ
การให้ข้อมูลกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวกับเรื่องปรมาณูเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็
ครับ
หมายความว่าเปิดเผยทั้งหมดเลย
ไม่มีเป้าหมายเพื่ออาวุธล้างเลยนะครับ
ครับ ในขณะเดียวกันในอิหร่านก็ดำเนินการทั้งทางด้าน
อืม
สื่อต่างๆเนี่ยก็บอกว่าในขณะที่เจรจากันอยู่เนี่ยมีประเทศบางประเทศในปัจจุบัน
อืม
ที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย เป็นจำนวนหลายร้อยแล้วก็หลายพันลูก
ครับ อืม
ทั้งอเมริกาทั้งอิสราเอล
ครับ
เนี่ยยุทธการในการดำเนินการทางด้านสื่อในอิหร่านได้รับชัยชนะ
อืมครับ
นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าซึ่งเป็นข่าวที่ไม่มีใคร ติดตามมากนัก
ครับ
ก็คือในขณะนี้เนี่ยประเทศเยเมนเนี่ย
อืม
ได้ เปลี่ยนถ่ายการปกครองไปสู่รัฐบาลใหม่
ครับ
ซึ่งผู้ที่เป็นตัวเล่นหลักในการเมืองของเยเมนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวที่เรียกว่ากลุ่มฮาวซี
อืม ครับ
หรือว่ากลุ่มขบวนการอันซอรุลลอฮ์
อือฮึ
ก็เป็นกลุ่มขบวนการที่อยู่ในสายนิกายของชีอะห์เช่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นจะเห็นว่าเครือข่ายของ หลักคิดแนวคิดทางศาสนาหรือว่านิกายทางศาสนาที่มาทางแนวทางชีอะห์เนี่ย
อืม
กำลังก่อตัวขึ้นซึ่งจะเข้าไปสู่รูปทรงของเดือนเสี้ยว อันสมบูรณ์ของชีอะห์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เราไม่ได้พูดในเรื่องของ หลักความเชื่อทางศาสนาแต่เราพูดในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ยุทธศาสตร์ทางการเมืองในโลกอิสลามที่เกิดขึ้น
อือฮึ อือฮึ
นะครับเราอาจจะสามารถพูดได้ว่าปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิดเป็นจักรวรรดิของอิสลามขึ้น
ครับ
จักรวรรดินี้ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาครองโลกแต่เป็นจักรวรรดิที่จะรวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้กับ
อืม อือฮึ
มหาอำนาจตะวันตกที่ครอบครองอำนาจและผลประโยชน์มาอย่างยาวนาน
ครับ
แต่วันนี้ก็เป็น
ก็เป็นจุดอันนี้ซึ่ง ที่อาจารย์อรุณ นำเสนอเมื่อสักครู่ที่แตะไปว่าจันเสี้ยวของ
อันสมบูรณ์ของชีอะห์
อันสมบูรณ์ของชีอะห์เนี่ยเราคงจะต้องคุยเรื่องนี้กัน
ครับ
ลงลึกอีกสักทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้แต่เอาไว้ก่อนนะฮะ
ครับผมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในถ้าจะมองว่า ฝ่ายสนับสนุนของปฏิบัติการ isis เนี่ย จะทำอะไรต่อเนี่ยก็คงจะไม่ทำอะไรต่อไปแล้วล่ะ
ครับต้องทิ้งในที่สุดต้องทิ้ง
นะครับ ต้องทิ้งกระบวนการนี้
ครับ
แล้วก็เพราะว่าเหมือนอย่างกับ
อัลกออิดะห์ที่หมดสภาพไปแล้ว
ครับ ฉากต่างๆที่คนก็รู้แล้ว
ครับ
นะครับผลว่ามันออกมาก็คือนี่ปฏิบัติการเปลี่ยนหัวเปลี่ยนแบรนด์เท่านั้นเองแต่เนื้อหาคือต้องการทำลายล้างภาพพจน์
ครับ ใช่ ของอิสลามครับผม
ของอิสลามเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งทำไม่สำเร็จนะครับ
ครับถือว่าไม่สำเร็จอีกไม่ว่าจะเป็นขบวนการอัลกออิดะห์
ครับ ครับ
นะครับขบวนการตักฟีรีจนกระทั่งมาถึง isis ขณะนี้ก็ล้มเหลวอีก
ครับผม ครับ
แต่ก็ว่าคงไม่ล้มเลิก
ครับ
นะครับอาจารย์
แล้วอันนี้ผมเสริมอีกนิดนึงในตอนท้ายว่า
ฮะ
ผลที่เกิดขึ้นกับโลกตะวันตกปัจจุบันก็คือว่าประชาชนชาวตะวันตก
อืม
ในขณะที่ภาพพจน์อิสลามถูกทำลายอย่างยับเยินที่เราเห็นในสื่อเนี่ยปรากฏว่าชาวตะวันตกได้หันมาสนใจอิสลาม
ครับ ครับ
อย่าง มากมายมหาศาล
มีผู้ที่ convert เข้ารับอิสลาม
แล้วมี คนที่เข้ารับอิสลามเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งเราจะไม่ได้มาพูดว่า
อืม ครับ
อิสลามจะมีผู้นับถือจำนวนมากแต่ว่า
อืม
เรากำลังพูดว่าผลกระทบที่เขาต้องการทำลายอิสลามเนี่ย
ครับ
กลับกลายมาเป็นผลประโยชน์ใน
ทางบวก
ทางตรงข้าม ในทางบวกกับอิสลามทำให้คนมาสนใจว่าและอิสลามที่แท้จริงเนี่ย
อิสลามครับ มันคืออะไร
เป็นยังไงกันแน่แล้วเมื่อเขาศึกษาอิสลามที่แท้จริงเมื่อพบแล้วเนี่ยเขาก็ได้เกิด
อื ม ครับ
ความศรัทธาแล้วก็เปลี่ยนมารับนับถือศาสนาอิสลามมากขึ้นในตะวันตก
ครับ นี่ก็ถือว่า ล้มเหลวเขาต้องการที่ทำลายต้องการที่ดิสเครดิตต้องการที่จะสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีแต่ผลกลับมาเป็นบวกนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งเป็นผลเสียกับพวกกับทางตะวันตกอย่างมาก
พวกเขาเอง ครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เสียดายเวลาเราหมดนะครับอาจารย์อรุณกับผมก็จะได้มา นำ เรื่องราวนะครับวิเคราะห์สถานการณ์โลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการ isis นะครับซึ่งพวกเราติดตามกันมาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับขณะนี้เนี่ยอาจารย์ได้ฟันธงแล้วว่ามันใกล้จะจบแล้วแล้วก็ล้มเหลวอีกเช่นกันกระบวนการทำลายล้างอิสลามที่ไม่ต้องการเห็นอิสลามโดดเด่นอยู่ในสังคมโลกหรือแนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะ ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์คนเข้ารับอิสลามมากขึ้นในทุกวันก็ล้วนแต่จะเป็นสิ่งที่เขานั้นจะต้องหาวิธีการที่จะ มาทำลายล้างอิสลามที่แท้จริงอยู่นั่นเองนะครับเราจะได้ติดตามกันต่อไปและจะนำเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้รับฟังและก็เข้าใจกันนะครับสำหรับวันนี้ รายการอัลฮักถอดรหัสสัจธรรมในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ผมกับอาจารย์อรุณเดชยิ่งโยชน์ขอจากลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
البيت الحرام، ذاك الذي عيسى يصلي خلفه، مهدي آل البيت من يجلي الظلام. يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم
إلى سادة الاثني عشر
الشأن.
أهديكم حروفي النابعة من عشق لا ينتهي.